สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วหัวใจให้หน่อยจ้า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับผม มาเวลานี้ ชุดนอนหนูน่ารักนะอาจจะเห็นพุงน้อยๆนิดนึงนะ อาจจะไม่น้อยแล้ว อาจจะพุงโต ไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูน้องพริ้ง หัวใจ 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 หัวใจให้หน่อยหัวหาดใหญ่ครับผมหาดไม่ใหญ่แต่หอยใหญ่เด้อซะ อ่ะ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  ขาวสวยหมวยน่ารัก หมวย โชว์เอวปะ เอวไม่หวาน ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา4 นาทีผ่านไปนะมันร้อนแรงหรือยังไง อากาศข้างนอก <laughs> อากาศข้างนอกมันร้อนแต่ข้างในเย็นฉ่ำเลยจ้ะ บ้านมีแอร์ไหมไม่มีมานอนกับพี่ <laughs> พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่ใช่บ้านมีแอร์นะ ไม่มีเหมือนกันไม่ต้องกลัวเราไม่ออกหรอก เป็นเอี่ยงเก้าอี้มันสิแบบไปข้างๆตลอดเลยนะ เดี๋ยว อืม เยอะไปค่ะ เยอะ เอออย่าทำท่านี้นะ รักแร้เปียก รัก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  love you love you เอ๊ะ พุงกระเพื่อมนิดนึงนะคะ <laughs> ช่วงนี้อ้วนมาก มันเป็นเสื้อ เตะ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  หนูว่านะขาใหญ่กว่าพุงแล้วตอนนี้ เต้นไม่ค่อยถนัดนะพี่เวลานั่งเก้าอี้แล้วมัน
โอ้โห จอดจอดจอด จอดจอด
เชี่ยลากเลย หมดไหม
ไม่
เฮ้ย เออ มันหมดแล้วเพื่อน
อะไร
ตัวเดียวปะตัวเดียว
อุ้ยใครยิงวะ
I got supplies.
เดี๋ยวนะ เรา ข้าวอ่ะมองข้าวนะ
มันยิงถึก
อุ้ยข้างหลัง บอด มึงจะลากเพื่อนกูเหรอ
เออ
<laughs>
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまう。